สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ก็ตามคลิปเลยนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบเจ้า clarins doubleserum นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้เขาก็มีการออกสูตรใหม่มานะคะ กับสูตร Light Texture นะ วันนี้นุกจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันให้เห็นชัดไปเลยนะคะ ว่าเนื้อเขาต่างกันขนาดไหน แล้วก็ผิวมันหรือผิวแห้งเนี่ยใช้สูตรไหนดีสูตรเก่าผิวมันใช้ได้ไหมหรือว่าสูตรใหม่ใช้ได้เฉพาะผิวแห้งหรือเปล่าชุ่มชื่นพอไหมเดี๋ยวมาฟังกันเลยจ้า นี่ก็คือเจ้าตัว clarins ที่นุกมีอยู่ในมือนะคะ ขวดเล็กกว่านะจะเป็นสูตรเก่านะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นสูตรใหม่ Light Texture นะคะ อยากจะบอกว่า 2 สูตรนี้นะคะ เขาจะมีเป็นเหมือนเนื้อ Hydric and Lipidic System ใช่ไหมทุกคนก็คือเขาจะมีเป็นเนื้อเซรั่มแล้วก็เนื้อน้ำมันนะคะ อยากจะบอกว่าตัวที่เป็นเนื้อเซรั่มสีน้ำตาลข้างในอ่ะคือสูตรข้างในเหมือนกันเดะเลยนะคะ เขาต่างแค่ตรงปริมาณสูตรของ oil ด้านนอกนะที่จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวรุ่นใหม่นะคะเขาจะทำมาให้เนื้อ oil เนี่ยมีความเบากว่าบางกว่านะ แล้วก็เวลาที่เรากดปั๊มออกมาในมือเนี่ยปริมาณ oil ก็จะออกน้อยกว่าเจ้าตัวสูตรเก่านะคะ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ส่วนผสมอย่างเจาะลึกนะคะ นุกแนะนำให้ไปดูวิดีโอเก่าที่นุกเคยทำไว้นะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วเขาเหมือนแบบช่วยเรื่องผิวแบบในเรื่องฟังก์ชันการทำงานอะไรบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเปรียบเทียบเนื้อเห็นกันชัดๆเลยว่าตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลย
ตัวแรกที่บีบจะเป็นสูตรเก่านะคะเนี่ยตอนบีบออกมาจะเห็นได้เลยว่าเนื้อมีความเข้มข้นแล้วก็มีความแบบหนักพอประมาณนะคะ จะเห็นสัดส่วนของน้ำมันกับน้ำก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็นตัวสูตรใหม่นะคะ Light Texture นี่ทุกคนจะเห็นไหมบีบออกมาจะเห็นเลยว่ามีความเหลวกว่าสูตรเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่เหลวไหลเลยนะคะ แล้วก็สัดส่วนของน้ำมันก็จะดูบางเบากว่านะคะ ใครชอบสูตรไหนก็ไปเลือกกันได้เลยจ้า
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ทา clarins doubleserum นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นแบบ Light Texture นะ ด้านนี้จะเป็นแบบสูตรเก่านะคะ ก็ทุกคนดูความมันมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ นี่อะซูมใกล้ๆ ความวาวของผิวก็พอๆกันเลยนะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบด้านนี้หนักหน้ากว่าสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจับดูความมันนะจะรู้สึกว่าด้านเนี้ยแบบว่ามีความมันที่น้อยกว่าด้านนี้นะคะ แต่ว่าด้านนี้ก็จะรู้สึกแบบชุ่มชื่นกว่าหน้าดูแบบลื่นๆเหมือนมีแบบน้ำมันเคลือบอยู่มากกว่านะ ด้านนี้ก็จะแบบรู้สึกแบบพอดี อันนี้คือกดปั๊มเล็กนะคะ ด้านละ1ปั๊มเท่ากันเลย อยากจะบอกว่าถ้าทาก่อนนอนนะทุกคนตื่นมาคือแบบผิวดูฟูดูอิ่มดูเหมือนแบบได้รับน้ำอย่างเต็มที่เหมือนฉันนอนแบบวันละ10 ชั่วโมง ดูความวาวอีกรอบทุกคนว่ามันต่างกันไหม มันก็นิดนึงนะนี่แสงมาแล้วจ๊ะจ๊ะจ๊ะ และสำหรับชาวผิวมันนะคะ อาจจะสงสัยว่าแบบ เอ๊ะมันมี2สูตรแล้วเราใช้สูตรไหนดีนะ อย่างที่นุกเคยทำคลิปไปคราวที่แล้วนะคะ ว่าเจ้าตัวสูตรเก่าเนี่ยสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็ขาดน้ำคือเหมาะสำหรับตัวนี้อยู่นะทุกคนตัวเก่าก็ยังใช้ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบผิวมันมากแบบมันสุดๆเลยอ่ะแล้วก็แบบไม่ได้มีการขาดน้ำนะนุกก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนไปใช้ตัว Light Texture นะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันเบาหน้าสบายหน้ามากกว่าเนาะแต่สำหรับตัวนุกนะบอกเลยว่าใช้ทั้ง2สูตรนะคะ โดยที่ตอนเช้านะคะออกไปทำงานหรือว่าวันที่ต้องแต่งหน้านะนุกก็จะใช้เป็นตัว Light Texture นะคะ เพราะว่าเขาจะแบบ มีความกักเก็บความชุ่มชื่นได้อยู่ แต่ก็แบบไม่ได้มีสัดส่วนของน้ำมันมากเท่าสูตรเดิมเนาะส่วนตอนกลางคืนนะคะ อีฉันก็ขยับมาใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใช้เรตินอลนะคะ หน้าแห้งมากแบบกลายเป็นคนผิวมัน แต่ว่าแบบมันแห้งแล้วก็ดูเหมือนขาดน้ำมาทุกคนตอนกลางคืนนะคะ ยิ่งนอนในห้องแอร์ด้วยก็แนะนำให้ใช้เป็นสูตรเก่าก็ได้นะคะ ใครที่มีอยู่แล้วก็ใช้ต่อไปได้เลย ส่วนใครหน้ามันนะคะ ที่กำลังอยากลองตัวใหม่แล้วกลัวว่าจะเหนียวหน้านะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะลองซื้อตัว Light Texture มาก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าความชุ่มชื้นมันยังไม่พออย่างเงี้ยอาจจะหาแบบ emollient หรือว่ามอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นแบบโบกทับก็ได้นะ แต่ส่วนตัวนุกอะบอกเลยว่าตัวเดียวมันเอาอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าคนผิวมันนะระหว่างวันมันก็จะมีการผลิตน้ำมันออกมาบนหน้าเรื่อยๆใช่ไหมแต่เราก็จะรู้สึกว่ามันแบบกำลังแบบพอดีแบบชุ่มชื้นไม่แห้งเกินแล้วก็ไม่มันเกินนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคนที่ผิวขาดน้ำนะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมระหว่างวันหน้าเรามันมันแบบมันกว่าเดิมนะ อันนั้นนะคือคุณเป็นคนผิวมันแต่ว่าขาดน้ำนะจ๊ะระหว่างวันแบบหน้ามันรู้สึกว่าความชุ่มชื้นมันไม่พอเขาก็เลยผลิตน้ำมันออกมาเพิ่มนะ อยากจะบอกว่าใครที่ได้ลองใช้ Clarins doubleserum นะคือเขาจะมีทั้งเนื้อน้ำแล้วก็เนื้อน้ำมันในตัวนะคะ รับรองว่าชาวผิวมันเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าหน้ามันระหว่างวันน้อยลงนะทุกคนเพราะว่าเมื่อหน้าเรามันชุ่มชื้นแล้วว่าหน้าเรามันก็ฉลาดนะคะ มันก็ไม่ได้แบบตะบี้ตะบันผลิตน้ำมันออกมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แนะนำว่าคนผิวมัน การใช้น้ำมันก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมันเยิ้มนะจ๊ะกลัวว่าหน้ามันจะแบบชุ่มชื้นไม่พอก่อนดีกว่า ยังไงก็ไปลองกันดูนะคะ วันนี้ก็มาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง2สูตรนี้ให้ดูกันแล้วนะ ยังไงก็ไปลองเลือกไปลองเล่นเนื้อที่เคาน์เตอร์เขาดูก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วย ใครที่ชอบให้รีวิวเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หรืออยากให้รีวิวแบบเจาะลึกส่วนผสมอันไหนก็คอมเมนต์มาได้เช่นกัน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า